อีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องบอกว่าเรานำเสนอไปตอนต้นรายการแล้วด้วย เรื่องของที่กัมพูชามีการแถลงนะครับ ซึ่งล่าสุดนี่กระทรวงการต่างประเทศครับก็ได้มีการแถลงเรื่องของความผิดหวังที่เกิดขึ้นนะฮะเรื่องของกัมพูชาที่ไม่ร่วมมือครับในการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ทั้งยังมีการนำพื้นที่ 4 จุดเข้าสู่ศาลโลกด้วย โดยบอกชัดเจนครับว่าขาดความตั้งใจจริงในกลไกทวิภาคีต่างๆ ที่มีอยู่ร่วมกันในการแก้ปัญหา แล้วก็มีการยืนยันตรงนี้ประเด็นสำคัญคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของยังไม่ได้มีการหารือในประเด็นแผนที่1 ต่อ 200,000 ตามที่กัมพูชาได้มีการแถลงเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะโดยทางกระทรวงการต่างประเทศมีการแถลงผลการประชุมคณะกรรมาธิการชายแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า JBC ครั้งที่ 6 ซึ่งจัดขึ้นที่ผ่านมาที่กรุงพนมเปญกัมพูชาเนี่ยนะคะโดยฝ่ายไทยเนี่ยมีนายประสาทวินิจฉัยที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศด้านเขตแดนเป็นประธานคณะกรรมาธิการร่วมฝ่ายไทยด้านกัมพูชามีนายลำเจียรัฐมนตรีรับผิดชอบสำนักงานเลขาธิการกิจการชายแดนแห่งชาติกัมพูชาเป็นประธานคณะกรรมาธิการร่วมฝ่ายกัมพูชาค่ะโดยคณะกรรมาธิการเขตแดนประกอบด้วยผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทั้งสองประเทศนะคะการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรกในรอบ 13 ปีหลังจากการประชุมครั้งล่าสุดเมื่อปี 2555 ที่กรุงเทพมหานครทั้งสองฝ่ายเนี่ยร่วมกันหารืออย่างกว้างขวางค่ะซึ่งในประเด็นการดำเนินงานด้านเทคนิคภายใต้กรอบกลไก JBC นำไปสู่ความคืบหน้าสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นการรับรองผลการประชุม JTSC ครั้งที่ 14โดยทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันต่อตำแหน่งที่ตั้งของหลักเขตถึง 45 หลักและเห็นชอบในการนำเทคโนโลยีไลด้ามาใช้ในการจัดทำภาพถ่ายทางอากาศเพื่อความรวดเร็วในการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนนอกจากนี้มีการเห็นชอบให้มีการแก้ไขแผนแม่บทว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งจัดทำขึ้นเมื่อปี 2546 เพื่อนำเทคโนโลยีไลด้ามาใช้ในการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศนอกจากนี้มีการเห็นชอบในส่วนของการส่งชุดสำรวจร่วมไปลงสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนในพื้นที่ระหว่างหลักเขตแดนของทั้งสองประเทศมีการเห็นชอบในการจัดทำข้อกำหนดทางเทคนิคการเดินสำรวจในพื้นที่ตอนที่ 6 จากเขาสันตะโสมจนถึงหลักเขตแดนที่ 1 ช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ตกค้างมาตั้งแต่ปี 2544 ค่ะ อย่างไรก็ดีเนี่ยนะคะทางฝ่ายไทยก็แสดงความผิดหวังเป็นอย่างยิ่งต่อการที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังไม่ยอมร่วมมือกับไทยในการแก้ไขปัญหาเฉพาะและลดความตึงเครียดระหว่างกันแต่ยังเดินหน้านำเรื่องของ
แสดงความผิดหวัง ครับ
4 พื้นที่ 4 จุดนะคะไม่ว่าจะเป็นทางช่องบกปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควายไปสู่การพิจารณาของศาลโลกหรือว่า ICJ ซึ่งสะท้อนว่าฝ่ายกัมพูชาขาดความตั้งใจจริงใจในการใช้กลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีค่ะ
ทั้งนี้ครับการประชุมเนี่ยไม่ได้มีการหารือในประเด็นที่กัมพูชาจะนำเอาพื้นที่ทั้ง 4 จุดเข้าสู่การพิจารณาของศาลโลกหรือว่า ICJ และไม่ได้มีการหารือประเด็นแผนที่ 1 ต่อ 2 แสนครับคณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีนตามที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างแต่อย่างใดการประชุมในครั้งนี้ครับเป็นเพียงแค่การหารือในประเด็นเทคนิคในการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 2 ของการสำรวจและการจัดทำหลักเขตแดนตามแผนแม่บทเท่านั้นครับซึ่งฝ่ายไทยเองก็จะมีการเป็นเจ้าภาพนะฮะในเรื่องของการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาสมัยพิเศษซึ่งก็จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยายน 2568 นั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นท่าทีอย่างเป็นทางการของกระทรวงการต่างประเทศที่มีต่อท่าทีของทางกัมพูชานะคะก็บอกว่าไม่ยืนยันว่าไม่ได้มีการหารือประเด็น1 ต่อ 2 แสนที่เป็นแผนที่นะคะที่เป็นข่าวมาในปัจจุบันค่ะ